สวยๆ มาใหม่อีกหนึ่งคันพลาดไม่ได้เลยค่ะ คันนี้เป็น Honda Civic หนึ่งจุดห้า อี แอล คันนี้เป็นตัว เอฟ อี นะคะพี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น ใครกำลังตามหารถสวยอยู่สนใจดูคลิปนี้ให้จบแล้วทักมาได้เลยนะจ๊ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับพลอยนะในช่องทาง YouTube กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะพลอยพามาชมรถสวยเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน คันนี้เป็น Honda Civic เอฟ อี ค่ะ หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ และที่สำคัญเลขไมล์เพียง แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ใครอยากได้รถสวยๆ เอาไปใช้งานก่อนช่วงปีใหม่บอกเลยคันนี้สวยครบจบคันเดียวเลยนะ บอกเลยค่ะตัวบอดี้นะคะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ตัวบอดี้ค่ะให้มาเป็นสีเทาดำนะคันนี้นี่สวยมาก นี่ค่ะ ใครกำลังตามหาอยู่สนใจยังไงนะคะ อย่าลืมทักโทรหาพลอยทางด้านล่างได้เลย เดี๋ยวพลอยจะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า แปด แปด หนึ่ง หก นะคะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ แอดมาทักมาได้เลยนะคะ รถสวยๆมีน้อยมากนะคะ ใครอยากได้ไปใช้ก่อน รีบจองนะคะ รีบจัดไฟแนนซ์ได้รถเอาไปใช้แน่นอน รถคันนี้ค่ะให้ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะคะพี่ไฟหน้า แอล อี ดี Projector แล้วก็มีไฟตัดหมอกทางด้านล่างมาให้ กระจังหน้าค่ะ รับกับตัวบอดี้เนี่ยได้อย่างลงตัวเลยนะคะพี่ ทางตัวล้อนะคะนี่ให้ดู ล้อสวยๆเลยค่ะ ลายแม็กมาจากโรงงานเลยนะคะนี่ค่ะ แม็กเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ ใครกำลังตามหาอยู่รถนะคะ นี่ดอกยางนะคะยังลึกๆอยู่เลยยังใช้ได้อยู่เลยนะคะ คุณพี่ เดี๋ยวพลอยจะพาดูภายในตัวรถนะ นี่หูกระจกค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญภายในนี่ค่ะ ภายในออปชั่นจัดเต็มมากๆ แต่ก่อนอื่นให้ดูทางด้านแผงประตูตัวรถก่อนนะคะ แผงประตูตัวรถนะคะ เป็นแบบผ้านะคะพี่ แล้วก็มีปุ่มปรับกระจกนะคะ ออโต้ให้นะคะ เป็นคู่หน้านะคะ ปรับกระจกไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มีปุ่มเปิดนะคะ ทางฝากระโปรงทางด้านหลังนะคะ สวยๆเลย ดีไซน์แบบสวยมากสำหรับคันนี้ คันนี้เบาะไม่ได้เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ นี่ให้ดู โอ้โห ดีไซน์มาสวยมากๆ คุณพี่ในราคาที่แบบไม่ ไม่ ไม่ได้แรงนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถ้าเป็นป้ายแดงเนี่ย ล้าน ล้านนิดๆเนี่ยต้องมีสำหรับรุ่น อี แอล เนาะ เนี่ยค่ะ บอดี้ตัวรถนะ ภายในนะคะโครงสร้างสวยมากๆเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นของเรานะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์ ทางด้านตัวรถนะคะ ปุ่มกดเป็น push start ค่ะ มีพวงมาลัย multifunction ค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะคะคันนี้ แล้วก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ มีระบบของ cruise control มาให้นะคะ นี่ให้ดูหน้าจอเรือนไมล์ สวยมาก จอกลาง แอล อี ดี Touch Screen นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android CarPlay นะคะคุณพี่ จอเอ่อ แล้วก็มีแบบปุ่มกดนะคะ ที่เป็น แอร์ นะคะ เป็นปุ่มกดสำหรับออโต้นะ เกียร์ออโต้ค่ะ มีเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าทางด้านนี้ก็ใส่ของได้แบบจุๆเลยนะคะ ที่วางแก้วน้ำค่ะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ นี่ เบาะผ้าแน่นๆด้วยนะ เป็นเบาะผ้าแน่นๆแบบแน่นมากๆเลย จริงๆหลายคน สงสัยว่า เอ้ยพี่ ระหว่าง อี แอล กับ อี แอล Plus แตกต่างกันยังไง หนึ่ง เบาะคนขับค่ะ เป็นแบบปรับไฟฟ้าเนาะ แล้วก็เป็นเบาะหนัง แต่ถ้าตัว แต่ แต่ภายในสีเหมือนกันอะไรเหมือนกันนะ แทบจะมองไม่ออกเลยว่าเบาะหนังกับเบาะผ้าแตกต่างกันยังไง ถ้ามองด้วยตาเปล่านะ แต่บางคนก็ไม่ได้ชอบเบาะหนังนะคะ ลูกค้าบางคนไม่ใช่ชอบเบาะหนังนะ เพราะว่าเขามันร้อน เวลาที่แบบขึ้นรถมาแล้วนั่งอาจจะด้วยเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ย อาจจะร้อนได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูทางด้านหลัง ต้องบอกเลยว่าทางด้านหลังสวยมาก ทางด้านหลังสวยมากจริงๆ ให้ดูเบาะนะ ขาวแล้วก็แทบจะไม่มีคนนั่งเลย นี่ความสวยงามของตัวเบาะนะคะ บอกเลยว่าใครได้รุ่นนี้ไปนะ ถือว่า รถได้รถสวยมากนะ เพราะว่ารถอะค่ะเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อย นี่ข้างหลังใส่ของได้จุกๆเลยนะคะ แล้วก็ให้ดูนี่ ว่าแทบ ไม่เคยถอดออกมาเลยนะ หัวน็อตนี่สวยๆเลยนะคะ เรารับประกันโครงสร้างให้ ดอกเบี้ยก็ได้ถูกสุดๆเลยสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ตัวเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สี่สูบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แรงม้าเยอะมากนะ ใครที่กำลังตามหาค่ะ อยากได้รถ อยากมาดูรถนะ มาได้เลยค่ะ ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด นะคะ หรือใครที่อยากมาทดลองขับนะ โทรนัดพลอยได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คันค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ดูคลิปนี้จบแล้วอยากได้รถสวยเอาไปใช้ ทักหาพลอยได้เลยค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพา ดำเนินการเรื่องเอกสารให้เองนะคะ โทรติดต่อหาพลอยได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า แปด แปด หนึ่ง หก แล้วมาพบกันที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด นะคะ